บ่าวแม็กซอนซอยตอนแบบยาวๆครับผม ตับเฮา พูดเนาะ อือหือ สามสหายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ทำสหายแบบนี้นะครับ เจียวเฮาเอาตัวเอาตัวเลยพี่น้อง โอ้ย มาแซ่บๆแล้วมาแม็กครับผม <laughs> โอ้ย สวัสดีครับพี่น้องบางปลายสู้คู่สู้คนครับผม มาพอกับมาแม็กพากินพี่น้องมื้อนี้โอ้ยมื้อนี้อาหารสิงโตมาแล้วครับผม มาแบบมีแต่แนวสดๆเลยครับมื้อนี้พูดนะมีฮอตไข่หลังพี่น้อง ไข่หลังแล้วก็เนื้อสดๆ ตับสดๆอีกแล้วก็โอ้ยพี่น้อง ผักขี้ริ้ว ดุเดือดขนาดเด้อพี่น้องมื้อนี้มามาแซ่บๆนะมาแม็กนะพริกสดเนาะก็มี เจียวอุ้ย เจียวดีคมๆเฮาพี่น้องโอตัวโอตัวเลย ผักนางอ่างหญ้าเฮาจะนั่งจะเต็มพี่น้องไว้ต้นหอมโอ้ยบักแตงเฮาก็มีครับผม มาได้มาได้ทางไกลทางไกลพี่น้อง อืมเอาอื่นก็ขอแก้ข้าวก่อนเนาะ อุ้ย บวกร้อยพี่น้องบวกร้อย ใส่บักตอนใหญ่ๆเลยนะว่าแม็ก โหนะ โอ้ย อืม โอ้ยสดขนาดพี่น้อง อืม ผ่าขี้ริ้วเฮาพี่น้อง เพิ่นว่าผ่าขี้ริ้วพันตับว่าซั่น บ่แม็กลองมึงก่อนนะ อันนี้เอาจังซี่เลยพี่น้อง โอ้ย คือคักแท้เนาะพี่น้องเอ้ย อืม กึดกัดกึดกัดพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับผม อืม อันนี้เอาให้พี่พี่น้อง ห้องห้องนะครับน้องครับผม อืม เด็ดๆเลยครับ ผักที่ออกมาเป็นพวงเลย โอ้โหเนื้อนี่พี่น้องบ่าวแม็กซอนซอยตอนแบบยาวๆครับผม ตับเฮา พูดเนาะ อือหือ สามสหายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สามสหายแบบนี้นะครับ เจียวเฮาเอาตัวเอาตัวเลยพี่น้อง โอ้ย มาแซ่บๆแล้วมาแม็กครับผม <laughs> โอ้ย อืม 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 จังซี่เลยพี่น้อง สามสหายเฮาโอ้ แบบเด็ดๆเลย นานๆกินเทื่อพี่น้อง เด็ดบักคัก อืมกึดกึดกึดเลยพี่น้อง ได้เนื้อมาพี่น้องได้ตลาดโอ้ย มาแบบสดๆเลย มันอยากซอยจุวะสนุกมื้อนี้ จัดเลยซูซี่อีสานพี่น้อง หลังจากเขาไม่ได้กินหลายมื้อ โอ้ย ครับผม ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง แจ่วดีขมเฮาเอาตัวเอาตัวเลยพี่น้อง อืม ประมาณสองโลพี่น้องสุดนี่โอ้ย มาก่อนบักใหญ่ๆเลยพี่น้อง เด็ดขนาด อันนี้บักไข่หลังเนาะ บ่าวแม็กก็บ่เคยกินจักเทื่อ บ่าวแม็กสิลองมึงเด้อพี่น้องอันนี้โอ้ย เอาจังซี่เลยเด้บ่าวแม็ก เอาพี่น้อง บ่าวแม็กสิลองมึงนะครับผม โอ้ย โอ้ย อืม อืม มึงเรียนยากหน่อยพี่น้อง แล้วมึงเนี่ยพลอยอืม เอาเรื่องพี่น้อง อืม โอ้คักคักเด้อมาแม็กว่า คักก็ตับอีกพี่น้อง โอ้ได้การได้การ เด็ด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  อืม พักแน่นอน ไปทักเอาแล้ว อืม ได้เรื่องขนาดพี่น้องเอ้ย แก้วบ่แม็กเด็กขนาดเลย อืม ผักขี้อยู่ห้อง สามสหายคือเอาห้องเนี่ย อืม คุณนะพี่น้อง เอา ซอสเซ่หนังมาแม็กครับผม โอ้ยสุดยอดเลย อืม จังซี่เลยพี่น้อง อืม เด็ดๆครับผม โอ้ ไม่ใช่กินน้ำกันเลยพี่น้อง อืมขอโทษขออภัยคนใดบ่กินดิบนะครับผมพ่อแม่พี่น้องคนใดบ่กินดิบขอโทษหลายๆครับผม ผู้ใดมักกินดิบกะโอ้ยมาแซ่บๆนะว่าแม่คือเก่า มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ว่าแม่ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ว่าแม่ครับผม ทางด้านเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ว่าแม่พากิน แล้วก็ TikTok ครับผม โอ้ยสุดยอดสุดยอดแซ่บพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าแม่กินได้บ่หลายเด้อพี่น้องแต่ว่าแซ่บครับผมกินได้เท่านี้แหละพี่น้อง สุดยอดเลย เอา สำหรับมื้อนี้ก็มาแม่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ